พอหน่อขาวงามๆแล้วหน่อนี่นะ รับห้องว่าใหญ่ชัว เอาไปต้มไปแกง โคตรหวานโคตรแซ่บเลยแหละหน่อนี่นะ โอ้ ทั้งใหญ่ทั้งงามทั้งขาวทั้งแซ่บ โอ้ เปรียบใส่ผู้สาวซ้ำน้อยเลยท่านผู้ชมเอ้ย พอสองแฝด สองแฝดนี่จะเป็นหน่อดินจะเป็นหน่อกระตอด แต่ก็คาดว่าสิใหญ่ มั่นใจว่าต้องใหญ่ บ่เชื่อมาลุ้นนำกันนี่ นี่หน่อทำอิฐใหญ่โคตร โอ้ใหญ่อหลีสองหน่อนี่ งามมาเลยหน่อนี่นี่แหละบอกกับรุดก็นั่น ครับเปลี่ยนเป็นเงินกีบนะ นะใหญ่คักอหลี อยากพ่อแต่หน่อแบบนี้แหละบ่าวสิทกับแม่นะ สบายดี สบายดีหมดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้บ่าวสิทกับแม่สิพาท่านผู้ชมมาหาหน่อไม้บงคือเก่า หลังจากพัก พักหลายมื้อเติบย้อนว่าคาเวียกแน่แล้วก็ร่างกายบ่ไหวแน่ บ่สบายหั้นแหละเนาะ ก็เลยพากันพักประมาณ สองสาม มื้อมาวันนี้บ่าวสิทกับแม่ก็สิพาท่านผู้ชมมาหาหน่อไม้บง ขายก็อีกคือเก่าหั้นแหละ เอาไว้ขายมื้ออื่นเช้า ตอนนี้ก็ สิบสองโมงพากันเข้าป่า เอาบ่เว้าหยังหลาย จังได้กะพากันไปหาหน่อไม้ต่อก่อนเด้อ ไป <coughs> นี่ท่านผู้ชม หน่อบักใหญ่เกิดโดดโดดเดี่ยว โอ้งามหลายงามหลายหน่อนี่ อ๋อสุดยอดความใหญ่ คักหลายมาพ่อหน่อนี่เห็นบ่หน่อไม้หน่อเหลืองๆบ่แม่นหน่อตายไดอันนั้นคือหน่อไม้หน่อขาวแล้วมันป่งมาเป็นสีเหลืองเนาะป่งยาวออกมาคือคือว่าหน่อตายมันบ่แม่นเด้นี่ <coughs> แต่ก่อนมันคือหน่อขาวแล้วบ่าวสิทมาพ้อหน่อใหญ่อีกแล้วหน่อบงที่เพิ่นป่งแต่ดนน่ะเนาะป่งยาวมาแต่ยังใหญ่อยู่โอเคที่ถือว่าถูกใจคักหน่อนี่ก็หน่อใหญ่จบเจือเนาะได้หน่อใหญ่อีกแล้ว อันนี้ก็เป็นหน่อเหงาเนาะ ที่ปงออกมาแล้วบ่มีใครเห็น เพิ่นเลยสัตว์ใหญ่ขึ้นมาให้บ่าวสิทกับแม่ได้เห็น <laughs> เว้าไปสั่นแล้ว พ้อหน่อขาวอีกแล้ว หน่อใหญ่ๆนะนะอืมโอเคแล้วหน่อเขียวใหญ่แบบนี้ใหญ่จับเจื้อพอสองแฝด สองแฝดนี่จะเป็นหน่อดินจะเป็นหน่อกระตอด แต่ก็คาดว่าสิใหญ่ มั่นใจว่าต้องใหญ่ บ่เชื่อมาลุ้นนำกันนี่นี่หน่อทำอิฐใหญ่โคตร มาต่อหน่อที่สองบัดนี้ โอ้ใหญ่อีหลีสองหน่อนี่ คักหลายคักหลาย โอเคเลยมาพ้อสองหน่อนี่นะ ใหญ่บ่ใหญ่ได้อท่านผู้ชมเอ้ยหน่อกอก <laughs> นี่ท่านผู้ชมบ่าวสิทพ้อหน่อใหญ่ส่ำแขนแล้วหน่อไม้บงได้นี่ได้นี่จังซี่เลยนี่ใหญ่ดิพอหน่อขาวงามๆแล้วหน่อนี่นะรับรองว่าใหญ่ชัวร์เอาไปต้มไปแกงโคตรหวานโคตรแซ่บเลยแหละหน่อนี่นะโอ้ทั้งใหญ่ทั้งงามทั้งขาวทั้งแซ่บโอ้เปรียบใส่ผู้สาวส่ำน้อยเลยท่านผู้ชมเอ้ยหน่อเขียวหน่อนี่งามเลยเขียวคักอะไรนี่สามหน่อกระตัด <laughs> นี่ใช้ได้อยู่หน่อนี่กันหน่อที่สองเอ้หน่อที่สามก็หน่อกระตัดคือกันแต่ก็ใหญ่ได้โอเคแล้วก่อนนี้ได้หัดสามหน่อ <laughs> แม่เพิ่นพ่อหน่อใหญ่นะโอ้คักหลายคักหลายโอ้โอเคอยู่หน่อนี่ก็ใหญ่จับเจื้อเนาะหน่อใหญ่อีกแล้วโอ้ยเสียงคักอะไรนี่เห็นอีกแล้วนี่ ใหญ่กันเด้อหน่อนี่ก็อ๋อเจอหน่อทองเหลืองอลามหน่อนี่ก็จังว่าใหญ่คักอะลีแม่เพิ่นเห็นแม่เพิ่นย่างมาโอ้นี่สิเอ้ยว่ะหน่อใหญ่อีหลีว่ะทางใหญ่นี่ขุดเลิกๆได้จะได้อ่อนได้ใหญ่มันมีโอ้ยแซ่บคักเอาไปใส่พูดนี่นะห้าหน่อเขาญาติชื่อกันตะพึดตะพือแล้วแหละหาหน่อก็บ่หลายดอกหาหน่อสิบพันกีบสิบพันกีบซุมื้อนี่จักเท่าใดก็บ่แม่นประมาณซาวบาทบ่ประมาณซาวหรือสามสิบบาทนี่แหละบ่ก็ลดกว่านั้นก็เปลี่ยนเป็นเงินกีบหั้นนะนะใหญ่คักอะลีอยากพ้อแต่หน่อแบบนี้แหละบ่าวสิทกับแม่นะอ่าเจ้าหน่ออันนี้ต้องใหญ่แน่นอนได้หน่อนี่ได้มั่นใจชัวร์โลดนี่บ่เชื่อก็ท้าเบิ่งโลดหน่อตัวนี้ใหญ่แท้ๆอืมเด้งามมาเลยนอนนี่คือผลงานของแม่กับบ่าวสิทในมื้อนี้บ่าวสิทสิถอกให้เบิ่งว่าหาเมื่อยมืดมือมืดเว้นตื้อแต่แอะเลาะป่าเลาะภูเลาะทุกมุมทุกแจ้แล้วมันสิได้ส่ำใดและนี่คือหน่อไม้ที่บ่าวสิทกับแม่ <laughs> ในมื้อนี้เนาะเลาะทุกแจ้ทุกมุมเลาะทุกบอนทุกที่ก็ได้มาส่ำนี้แล้วก็พอได้พูดขายอยู่มันก็บ่ได้หลายเนาะพอใช้ได้อยู่แต่ก็เพื่อสิได้ส่ำนี้ก็บ่แม่นง่ายนะหาสิเป็นสิตายเลยส่ำนี้นะเลาะทุกที่ทุกแดนทุกแจทุกมุม เอ้าแถวนี้ก็ยุงยังหลายเนาะแห้งค่ำแห้งยุงหลาย ต่อไปบัดนี้บ่าวสิทกับแม่ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ เบิ่งยุงบินวนๆอยู่ เอาบ่มีหยังหลายเนาะจังได้กะสบายดี
งัดคอกระตาขึ้น ก็หลาย